สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีห้ารสชาติ น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน น้ำพริกคางกุ้ง และน้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปากแซ่บซี้ดถูกใจยิ่งกว่าเดิม กระปุกละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook เนตร ธนัชพงศ์ เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
เอาละฮะ เรื่องนี้นะฮะที่มันพิเศษกว่า หลายๆเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องเรื่องอื่นที่ส่งมาแล้วไม่ไม่ไม่โอเคนะแต่เรื่องเนี้ย เอ่อผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เรา ไม่มีโอกาสได้รู้เลยเพราะว่าเราไม่มีอาชีพในการที่เป็นตำรวจเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้จะรู้กันเฉพาะในเอ่อเอ่อในสภ.สภ.หนึ่งที่อยู่ตามต่างจังหวัดแล้วก็จะเป็นเรื่องเล่าอยู่ในสภ.นั้นซึ่งเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้กระจายไปถึงประชาชนทั่วไปที่จะได้ที่จะได้รับฟังนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่ชานนท์นะครับส่งมานะครับพี่ชานนท์ปัจจุบันนี้อายุห้าสิบกว่าแล้วนะครับย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับพี่ชานนท์เองเนี่ย เขา มีตำแหน่งเป็นจ่านะจ่าตำรวจนะครับก็ประจำอยู่บอกจังหวัดเลยก็ได้ที่จังหวัด เชียงใหม่นะครับ แต่เนี้ยก็ใช้ชีวิตในการเป็นตำรวจเนี่ยแล้วก็เป็นจ่าอยู่ที่สภ.แห่งเนี้ยนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในเมืองนะอยู่นอกเมืองนะครับ ก็ใช้ชีวิตอย่างนี้แล้วก็มี สายโทรศัพท์โทรมาที่สภ.นี้นะครับ ว่าได้รับแจ้งนะครับรับแจ้งว่ามีผู้ชายท่านหนึ่งนะครับ อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วก็มีอาการเหมือนคนคุ้มคลั่ง นะครับตามที่ บ้านตรงข้ามเนี่ยแจ้งมาว่ามีผู้ชายท่านหนึ่ง เข้าไปอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งบ้านตรงข้ามกันนะฮะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ยเขาใส่กุญแจล็อกข้างนอก ซึ่งก็แสดงหมายความว่า คนในบ้านต้องไม่มี นะฮะแล้วเขาเล่าว่าผู้ชายท่านนี้มีอาการคุ้มคลั่งยังไงอะไรไง ผู้ชายท่านนี้เอาหัวเนี่ยพุ่ง ชนกับประตูรั้ว ซึ่งเป็นราวเหล็กฮะสูงประมาณสักแค่หน้าอกเนี่ยฮะ ผู้ชายท่านนี้เอาหัวหม่ง ปึ้งแล้วก็ถอยหลังแล้วก็หม่งปึ้ง หม่งปึ้งอย่างเงี้ย ซึ่งบ้านตรงข้ามอะฮะ เวลาสักห้าโมงเย็นหกโมงเกือบห้าเกือบหกโมงเนี่ยซึ่งเขาก็ยังอยู่แถวนั้นนะฮะความรู้สึกเขาก็งงว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้มันใครนะครับแล้วก็มันไม่ใช่สมาชิกในบ้านหลังนี้แน่นอน เขาก็ตัดสินใจมองดูแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะครับก็ไม่กล้าเข้าไปว่าผู้ชายท่านนี้เป็นใครสติคุ้มข้างไหมไปอยู่ในบ้านเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยก็แจ้งตำรวจในขณะที่แจ้งตำรวจเนี่ย ผู้ชายท่านเนี้ยเขาสลบลงไปแล้ว แล้วก็นอนกองกับพื้นนะฮะแล้วก็บริเวณใบหน้าเนี่ยมีเลือด นะครับมีเลือดเกิดขึ้นนะครับ เขาก็โทรเรียก หนึ่งในตำรวจที่มาก็คือจ่าชานนท์จ่านนท์เนี่ยนะฮะมาด้วยนะครับ พี่นนท์เขาก็มากับตำรวจอีกท่านหนึ่งนะครับก็ขับมอเตอร์ไซค์มาตามภาษาของคนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนาะพอแจ้งไปที่สภ.เขาขับมอเตอร์ไซค์มาคันเดียวว่ามันเกิดเหตุอะไรอะไรยังไงนะฮะ ก็ปรากฏว่าพอมาถึงคนที่โทรแจ้งก็เดินออกมาแล้วก็บอกว่าเห็นผู้ชายท่านเนี้ยที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย นะครับเอาหัวหม่งประตูแต่เขาอยู่ด้านในนะ ชนตึ้งตึ้งตึ้งสามสี่ครั้งจนผู้ชายท่านเนี้ยสลบไป พอสลบไปทีเนี้ยพี่นนท์เองเขาก็โทรเรียกรถพยาบาลนะครับ โทรเรียกรถพยาบาลว่ามันเกิดเหตุอย่างนี้นะอะไรเงี้ยในสมัยก่อนๆเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปไว้นะครับว่ามันเกิดเหตุอย่างนี้แล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหนจะติดต่อได้ไงอะไรเงี้ยเขาก็พยายามประสานงานกันนะครับ สุดท้ายก็พาผู้ชายท่านเนี้ยไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีตำรวจท่านหนึ่งติดตามไปด้วยนะเพราะว่ามันเกิดเหตุอะไรถึงเข้าไปในบ้านเขาตอนนั้นก็สลบอยู่ฮะ ประตูด้านนอกก็ล็อกนะครับด้วยความทุลักทุเลก็ปีนเข้าไปแล้วก็อุ้มผู้ชายท่านนี้มานะฮะ เพื่อจะส่งโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวเรื่องคดีค่อยว่ากันกลัวผู้ชายท่านนี้จะตายนะครับก็สรุปพอจับที่ประจรทุกอย่างปรากฏว่ายังมีลมหายใจอยู่ก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีตำรวจอีกคนหนึ่งเนี่ย ติดตามไปนะครับพี่นนท์เองก็ได้แต่ จดบันทึกต่างๆว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงที่พี่เห็นเป็นยังไงก็พยายามพูดคุยนะครับ ก็ สรุปนะ ได้เบอร์โทรนะครับได้เบอร์โทรมาก็โทรไปที่เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ปรากฏว่าพี่ชนนท์เนี่ยโทรไป มันมีเสียงเหมือน เป็นเสียงอยู่ในงานพิธีอะไรบางอย่างพิธีหนึ่งนะครับซึ่ง บ้านตรงข้ามเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยู่บ้านทุกวันครับนานๆเขาจะมาบ้านหลังนี้ทีเพราะว่าบ้านเขามีสองหลัง ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่อีกที่หนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะแล้วบ้านหลังเนี้ยเขาก็นานๆจะมาครั้งหนึ่งเขาก็ไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ ก็ มีเบอร์โทรศัพท์กันนะเป็นเป็นเป็นเพื่อนข้างบ้านกันอะไรเงี้ยก็พอจะมีเบอร์กันนะครับก็ให้พี่ตำรวจเนี่ยโทรหา พอโทรหาไปปรากฏว่าเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งรับโทรศัพท์ นะครับรับโทรศัพท์นะตำรวจก็แจ้งไปว่าตอนนี้ที่บ้านของคุณเนี่ย มีผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยบุกรุกเข้าไปในบ้านแล้วก็เอาหัวเนี่ยหม่งกับประตูรั้วตอนนี้ สลบไป ยังไม่ได้สติตอนนี้กำลังพาส่งโรงพยาบาล นะครับด้วยความตกใจผู้หญิงท่านนั้นก็เลยแจ้งว่าตอนนี้ หนูกำลัง เผาศพคุณพ่ออยู่ คุณพ่อหนูอะเสียชีวิตมานะวันนี้เป็นวันเผาศพเพราะฉะนั้นทุกคนอยู่ในงานศพ นะครับ อ่าถ้าคุณตำรวจมีอะไรหรืออะไรไงคุณตำรวจจัดการก่อนได้ไหมเพราะตอนนี้หนูไปไม่ได้ต้องเผาศพคุณพ่อก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาก็ทำการเผาศพเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ารับแขกอะไรเสร็จก็กลับมาพอกลับมาก็ไปที่สภ.แห่งเนี้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มาตรวจดูที่บ้านตำรวจก็เข้ามาดูกันโน่นนี่นั่นปรากฏว่าในบ้านเนี่ย มันมีการต่อสู้กัน นะครับไม่รู้ว่าสู้กับอะไร เจ้าของบ้านฮะก็งงว่าสู้กับอะไรอะไรยังไงเพราะว่า บ้านหลังเนี้ย มันไม่มีใครอยู่ นะครับเนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิตนะคุณแม่ก็ไปงานศพ น้องชายก็ไปงานศพตัวพี่สาวลูกเนี่ยก็ไปงานศพกันหมดญาติก็ไปกันทั้งบ้านเลยไม่มีใครอยู่เลยนะครับเขาก็งง นะครับเขาก็งงแต่เขาบอกว่าเขามีปริศนาอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาแบบรู้สึกช็อกมาก นะครับก็คือในขณะประมาณสักห้าโมงเนี่ย นะฮะมันมีเบอร์โทรศัพท์ ของคุณพ่อ โทรมาหา ต้องบอกว่าคุณพ่อ เขาเป็นนายทหารเก่านะแต่เขาเป็นโรคหัวใจแล้วเขาก็เสียชีวิต ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็นอนอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละนะครับ อนอนอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็เสียชีวิตไปเนื่องจากที่ไปหาหมอเที่ยวไปเที่ยวมาสุดท้ายนะเสียชีวิตก่อนเกษียณแค่ปีเดียวนะครับอายุห้าสิบเก้าแล้วนะครับก็เสียชีวิตกันไปตามโลกธรรมชาตินี่แหละเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่เป็นทหารเก่านะครับ เขาก็ ตอนที่เสียไปเนี่ยเขาก็ เอาไปอยู่วัด พอไว้วัดก็ถึงพิธีงานศพแต่วันนั้นน่ะ ก่อนที่คุณตำรวจจะโทรมาเนี่ยมีเบอร์ของคุณพ่อหนูอะโทรมาหาหนู หนูเนี่ยแทบช็อกเบอร์คุณพ่อโทรมาได้ไงในเมื่อโทรศัพท์ของคุณพ่อน่ะอยู่ที่บ้าน นะครับ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะโทรมาเนื่องจากโทรศัพท์คุณพ่อนี่ไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่มา สามสี่ วันแล้ว พอคุณพ่อเสียเนี่ย ก็ไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ไงโทรศัพท์ก็วางอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาลเกิดอาการช็อกนะหัวใจมันเอ่อเริ่มจะมีปัญหาก็รีบส่งโรงพยาบาลก็พอเข้าโรงพยาบาลเสร็จก็เสียชีวิตก็พามาที่วัดเลยนะครับ เขางงมากนะครับและในขณะที่โทรศัพท์มาเนี่ย ลูกสาวเนี่ยก็มือสั่นช็อกวิ่งไปหาคุณแม่นะครับ แม่แม่พ่อโทรมาได้ไงเป็นเบอร์พ่อ แล้วบ้านเราไม่มีใครอยู่ ครับ ต่างคนต่างมุงกันนะญาติพี่น้องมุงเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวเบอร์นี้เลยซึ่งก็พิมพ์คำว่าคุณพ่อ นะครับ ไม่กล้ารับโทรศัพท์ สักพักหนึ่งมีคุณน้าอีกคนหนึ่งเขาก็เดินมาเอ้าก็รับสิเผื่อบางทีใครเขาเก็บโทรศัพท์ได้เขาอาจจะโทรมาเบอร์นี้ก็ได้อะไรเงี้ย เออก็พอสิ้นเสียงนี้ก็ ตัดสินใจรับโทรศัพท์ในขณะนั้นกำลังแห่ศพขึ้นไปบนเมรุและกำลังจะเตรียมพิธีแล้วอะลองคิดดูฮะ ก็รับสาย รับสายคนที่แนบหูฟังก็คือลูกสาว แนบหูฟัง มีเสียงที่ เขาเล่าให้ฟังมีเสียงเหมือนคนแบบแหบๆจัดๆเลย แล้วก็พูดว่า มาบ้านด่วน พูดแค่นี้ฮะ ลูกสาวเขาก็ช็อกเขาจำเสียงพ่อเขาได้แต่เสียงมันแหบห้ามาก เขาก็โทรศัพท์หลุดมือเลยก็บอกทุกคนก็ถามหมด ได้ยินเสียงอะไรใครโทรมาอะไรเงี้ย ลูกสาวก็น้ำตาไหลแล้วก็หยิบโทรศัพท์ แล้วก็ใส่กระเป๋าบอกไม่มีอะไร อ่ะทุกคนจัดงานศพเลยอะไรเงี้ยไม่มีอะไรแล้วก็น้ำตาไหลพรากเลย แล้วก็เข้าไปกอดแม่ เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย ผ่านไปได้ครึ่งชั่วโมง นะฮะ พี่ตำรวจโทรมาลูกสาวเขาตกใจสุดขีดเพราะว่าเบอร์เมื่อกี้เพิ่งจะเป็นเบอร์พ่อเขานะครับ ตำรวจโทรมาแล้วตำรวจก็บอกว่าอ่าที่บ้านคนมีคนเข้าไปนะเหมือนที่ผมได้แจ้งไปนะครับ พอหลังจากนั้นมาก็ไปตรวจดูบ้านปรากฏว่าบ้านเนี่ยมีการรื้อมีการงัดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ช่องทางหลังบ้านนะฮะ มีร่องรอยของการ งัดเข้ามาแล้วก็เข้ามาในบ้านแน่นอนน่าจะเป็นขโมยนั่นแหละนะครับ ก็หลังจากนั้นมาก็แจ้งความกันไปน่าจะเป็นผู้ชายคนนี้แต่ที่สงสัยสุดก็คือ ทำไมผู้ชายคนนี้มันเอาหัวหม่งที่ประตูด้านหน้า แล้วก็สลบไปนะครับ หลังจากนั้นฮะก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเพราะว่าทรัพย์สินทุกอย่างก็ยังอยู่ครบเพียงแต่ของเนี่ยมันกระจัดกระจายเท่านั้นเองนะครับ พอไปอยู่โรงพยาบาลก็ให้ตำรวจไปเฝ้าเพราะว่าอ่ะคนเนี้ยเป็นคนร้ายแล้วแหละน่าจะเป็นแน่นอนนะฮะพอตำรวจไปเฝ้านะฮะผ่านไปได้คืนหนึ่ง เช้ามาตื่นขึ้นมานะครับตำรวจก็นอนเฝ้าอยู่ที่นั่นนะตื่นขึ้นมา ทางโรงพยาบาลก็แจ้งว่าอ่าตอนนี้นะ คนไข้ฟื้นแล้วนะครับ พอฟื้นแล้วก็สักพักพอเข้าไปดูอาการมันเกิดเลยคนไข้คนนี้กูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูไม่เอาแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วพูดอย่างเงี้ยฮะคุณหมอว่าใจเย็นใจเย็นคุณเกิดอะไรขึ้นใจเย็นผ้าเนี่ยพันโพกเต็มหัวเลยฮะ นะฮะ เกิดอะไรขึ้นคุณใจเย็นใจเย็นถ้าเกิดคุณไม่เงียบเนี่ยจะฉีดยานะ ฉีดยาให้หลับนะ อย่างเงี้ยสักพักก็กอดหมอนะฮะกุมมือคุณหมอ ผมกลัวผีหลอกผีหลอกผีหลอกสักพักพี่ตำรวจก็มา หนึ่งในนั้นก็มี นะฮะ พี่ชานนท์มาด้วยนะพี่ชานนท์ก็บอกว่าเอา มึงเข้าไปทำอะไรในบ้านเขาแล้วมันเกิดเหตุอะไรพอจะมีสติสตังให้การได้ไหมเนี่ย เราเข้าไปทำอะไรบ้านเขาไหนลองพูดให้ฟังสิ คุณตำรวจผีหลอกผีหลอกผมผีหลอกผม ผมไม่ได้เอาอะไรผีหลอกผมผีหลอกผมพูดแบบนี้แค่นี้เองอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวสักพักมีสติดีกว่านี้มาให้การนะเดี๋ยวยังไงต้องพาไปที่สภ.นะครับหลังจากนั้นคุณหมอก็ลงความเห็นว่าอ่า สมองเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนแต่ก็ไม่มากนะแต่ก็มีรอยแตกมีอะไรก็เย็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พามาที่สภ.นะครับ มาเข้าห้องสอบสวน นะแล้วสภ.ตามต่างจังหวัดละก็ไม่ได้มีคนมากมายฮะตำรวจนะฮะก็ใครอยู่ตรงนั้นก็ช่วยกันสอบสวนเพราะว่าคดีเนี้ยมันเป็นคดีที่ รัก งัดบ้านเขาอะเนาะก็จะเป็นเนี่ยก็จะมอบหมายให้พี่จ่าพี่ดาบเนี่ยคอยสอบสวนกันแล้วก็จะมีหน่วยสืบสวนอีกคนหนึ่งที่คอยซักถามนะครับ ก็นั่งกันอยู่สามคนแล้วก็มีผู้ชายท่านเนี้ย ชายท่านนี้ก็เริ่มจะมีสติ ดีขึ้นนะครับ พี่นนท์ก็เลยบอกว่าอ่ะไหนมึงลองให้การมาซิว่ามึงเข้าไปในบ้านเขาทำอะไรมึงจะไปขโมยอะไรแล้วมึงเจออะไร และที่สำคัญเนี่ยมึงเอาหัวมงประตูทำไมนะครับ ผู้ชายท่านนี้ก็เลยบอกว่า ยกมือไหว้ทุกคนแล้วบอกว่าผมสารภาพ ว่าผมเนี่ยตั้งใจ จะเข้ามางัดบ้านหลังนี้เพราะเห็นบ้านหลังเนี้ยท่าทางจะมีตังค์ จริงๆแล้วผมจะงัดบ้านหลังอื่น แต่บ้านหลังอื่นนะมีคนอยู่คาดว่ามีคนอยู่แต่บ้านหลังเนี้ยดูเงียบ ผมก็เลยตัดสินใจงัดเข้ามา ตอนประมาณสักสี่โมงครึ่งทางด้านหลัง ซึ่งด้านหลังก็เป็นป่านะฮะถ้าเกิดว่า ไม่มีใครอยู่ไม่มีอะไรเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามีคนเข้าทางด้านหลังนะครับ เพราะระหว่างที่งัดเข้ามานะครับก็โรยตัวเข้ามาตึ๊บเข้ามาในบ้านได้แล้วนะครับเขาก็มีวิธีของเขาแล้วแหละเราไม่ต้องบอกรายละเอียดเนาะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ด้านล่างก็จะมีเตียงไม้โยกอะ ที่คนแก่ชอบนั่งฮะไม้โยกเป็นไม้เนาะ แล้วก็จะมีเตียงที่เตียงนอนเลยฮะที่มีฟูกมีอะไรนอนอยู่แล้วก็มีโทรทัศน์มีโซฟามีอะไรมีครบทุกอย่างนะฮะ ก็สอดส่องสายตาไปรู้ว่าไม่มีคนอยู่แล้ว คาดว่าทรัพย์สินเงินทองน่าจะอยู่ชั้นบนนะครับก็ตัดสินใจเดินขึ้นชั้นบน นะครับ ก็เห็นมีห้องสองห้องนะครับก็งัดห้องแรกเข้าไป พองัดห้องแรกเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าก็ไปรื้อค้นของรื้ออะไร นะครับ ก็ไม่มีอะไร คาดว่าจะอยู่อีกห้องหนึ่ง กำลังจะงัดห้องที่สอง ปรากฏว่าได้ยินเสียงกระแอมอยู่ด้านล่าง อืม อืม ทีนี้ไอ้โจรคนนี้มันใจเสียแล้วเฮ้ย เจ้าของบ้านเขากลับมาแล้วหรือวะ ทำไงดีวะ ก็ค่อยๆปิดประตู แล้วก็ค่อยๆย่องเดินตึ๊บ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 แล้วก็ชะโงกหน้าลงมา ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือ เป็นผู้ชายคนหนึ่ง อายุมากแล้ว ใส่ชุดทหารนะครับทหารแขนยาวอะฮะ ใส่ชุดทหารแล้วก็ใส่หมวกคลุมผมเป็นหมวกไหมพรมอะ นั่งอยู่ที่ม้าโยกแล้วก็โยกแอด แอด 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 พอสักพักไอ้ผู้ชายคนนี้มันเห็นมันก็ ดึงตัวเองหลบขึ้นไป เสียงที่ได้ยินจากข้างล่างบอกว่า มึงมาทำอะไรที่บ้านกู มึงลงมาเดี๋ยวนี้ สักพักผู้ชายคนนี้ที่เป็นโจรเนี่ยมันคิดอยู่สองอย่างก็คือ กูจะสู้ดีหรือว่า กูจะยอมดี แต่นึกในใจใส่ชุดทหารมึงต้องเป็นทหารแน่มึงต้องมีปืนแน่ ยิงกูตายแน่นึกในใจ ก็เลยตัดสินใจ เอาวะ ยอม นะฮะก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินลงมา ผมขอโทษครับผมไม่ได้ทำอะไรครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ สักพัก มึงกล้าดียังไงมางัดบ้านกูเสียงดุดุเลยฮะ สักพักผู้ชายคนนี้ก็จับต้นคอ นะฮะที่เป็นทหารจับต้นคอแล้วก็กดลงตามวิชาทหารที่เขาแบบพอจับล็อกอะประมาณนั้นฮะ พอจับล็อกปุ๊บไอ้โจรคนนี้มันดิ้นไง มันดิ้นมันก็เอาขาไป โดนนั่นโดนนี่คอของก็จะกระจายหมดเลยสุดท้ายมันจะหนีออกทางหน้าทางหน้านะฮะเพราะว่าทางหลังมันล็อกอยู่แล้ว ก็บิดประตูพอบิดประตูได้มันก็พรวดออกไปมันลืมไปว่าประตูด้านหน้าก็ล็อก จำเป็นจะต้องปีนออกฮะ ในขณะที่กำลังจะปีนออกในความรู้สึกของไอ้โจรท่านนี้นะ มันบอกว่ามีมือสักมือเนี่ยมาจับหัวมันแล้วก็ดึงถอยหลัง แล้วก็ฟาดชนกับประตูปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งสี่ครั้งแล้วมันบอกมันสลบไปเลย นะครับ แล้วก่อนที่มันจะสลบอะนะฮะ มันก็เหมือนแบบสายตามันสลึมสลือแล้วก็มองมาที่หน้า ปรากฏว่าเห็นใบหน้า ของผู้ชายท่านนี้ที่เป็นทหารเนี่ย เป็นหน้าที่เป็นแบบเหมือนกระดูกอะ แห้งอะ เป็นกระดูกอะเป็นผีอะพูดง่ายๆอะมันก็แบบตาเหลือกแล้วมันก็วุบ จอดับ นะฮะนี่คือเรื่องราวที่ ที่บ้านตรงข้ามเขาเห็นว่าทำไมผู้ชายคนนี้มันเอาหัวไปชน งงมากเลยทำไมต้องเอาไปชนด้วย นะฮะเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจไปนะครับ พอให้การดังนั้นนะสี่คนที่นั่งอยู่ในห้องสืบสวนมึงหลอนยาแน่นอน มึงต้องหลอนยาแน่นอนอะไรเงี้ย ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นมาก็จับเข้านะรอการไปขึ้นศาลอะไรก็ว่ากันไปทีนี้ เขาก็ต้องเรียกคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยว่ามาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งว่าที่บ้านของคุณเสียหายอะไรไหมอะไรยังไงเผื่อเขามีญาติก็มีการร้องทางแพ่งด้วยอะไรก็ว่ากันไป ปรากฏว่า ลูกสาวเขาก็มา ลูกสาวเขาก็พูดว่า ไม่ได้เรียกร้องอะไร นะฮะแต่อยากจะรู้ว่าผู้ชายที่มาเนี่ยที่มางัดบ้านหนูเนี่ย เขาเจออะไร ตำรวจเขาก็เลยบอกว่า ถ้าเล่าไปอ่ะน้องจะเชื่อหรือเปล่าเพราะว่าคำให้การเนี่ยมันเหมือนหลอนยา มันเหมือนว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นโจรเนี่ยมันหลอนยาหรือเปล่า นะผู้หญิงที่เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านเขาบอกว่าบอกมาเถอะ หนูอยากฟังเพราะหนูก็อยากรู้ว่าเขาเจออะไรนะครับ พี่นนท์เขาก็เลยพูดว่า เนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดทหารเหมือนเต็มยศอ่ะ นั่งอยู่ม้าโยกอ่ะ แล้วก็ใส่หมวกไหมพรมแล้วก็กางเกงลายทหาร นะฮะไปจับเขาล็อกอยู่กลางบ้าน แล้วก็จับเอาตัวเขาเนี่ยมาฟาดกับประตูหน้าบ้าน ปรากฏว่าลูกสาวเขาร้องไห้ใหญ่เลย บอกพ่อ พ่อหนูจริงๆพี่พ่อหนู พี่รู้ไหม ตอนที่พ่อหนูเสีย ก่อนที่พ่อเขาจะเสียเนี่ยเขาสั่งไว้ว่า อีกปีเดียวเนี่ยจะเกษียณแล้วจะได้ถอดชุดทหารนี้ออกแล้ว แต่ถ้าเกิดพ่อตายก่อนเกษียณเนี่ย ให้ใส่ชุด ทหารเต็มยศให้พ่อนะ แล้ว เผาไปกับชุดนั้นเลย พ่อรักในอาชีพทหารมากพ่อภูมิใจมาก ถ้าพ่อตายใส่ชุดให้พ่อเต็มยศเลยนะ ลูกเขาร้องไห้มากแล้วก็บอกกับพี่ชานนท์ว่า วันที่เผาพ่อหนูอะ หนูใส่หมวกไหมพรมใบนั้น ให้พ่อด้วย เพราะว่าตอนที่พ่อใกล้จะเสียเนี่ยเหมือนพ่อเนี่ยผมเริ่มร่วง ครับพ่อก็จะเป็นคนหัวล้านไปเลยแล้วก็ผมร่วงอะไรเงี้ย หนูก็เลยอยากให้พ่อหล่อๆหนูก็เลยเอาหมวกไหมพรมใส่ให้พ่อด้วย ซึ่งเรื่องราวนี้มันแปลกแล้วมันก็แบบ พี่ชานนท์บอกว่าเออเกิดมาในชีวิตในการเป็นตำรวจเนี่ยเพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้ที่ผีเนี่ยมาจับโจรให้ ซึ่งเรื่องนี้มันแปลกมากแล้วที่สำคัญบ้านตรงข้ามเนี่ยเขาก็ ไปดูกล้องวงจรปิด อ่ะอันนี้ก็ยังไม่เชื่อนะว่าแบบสายตาตัวเองจะเห็นไหมไอตอนที่ ผีเนี่ยจับกระชากมาอะไรเงี้ยบ้านตรงข้ามเขามีวงจรปิดที่มันสาดมาหน้าบ้านเนาะ เขาก็ไปเปิดดู ก็ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนนี้กำลังจะปีนจริงๆแล้วก็เหมือนชะงักเงยหน้าแล้วเหมือนจะล้มลงอะฮะเหมือนมีอะไรมากระชากแต่ไม่เห็นนะ นะแล้วสักพักนึงผู้ชายคนนี้ก็แทนที่จะเงยขึ้นไปแล้วก็ปีนออกไม่อย่างนั้นฮะเอาหัวมุดเข้าไปแล้วก็ชนประตูเลย ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ คำเล่าไว้จริงๆนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ ต้องบอกว่าพี่ชานนท์นะเล่าสู่กันฟังนะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่ากลัวนะแต่ความรู้สึกผมว่าผมว่ามันเฮ้ย มันแปลกมากที่เกิดในในเรื่องนี้แล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ก็เป็นที่โจษจันในสภ.แห่งนั้นแล้วก็เล่าสู่กันฟังในหมู่ของตำรวจและพี่ชานนท์ก็ติดตามรายการนะฮะแล้วเขาก็บอกว่า ผมอยากให้เขามาเล่านะครับปรากฏว่าเขาบอกว่าเล่าไม่ได้หรอก อืมเพราะว่าถ้าเล่าไปไม่รู้เขาจะเชื่อหรือเปล่านะฮะฝากคุณเนตรหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ก็เลยนำมาถ่ายทอดเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ที่ชื่อเรื่องว่าคดีนี้ผีจับให้ครับผม